ครับผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับเนาะแอดจะมีแนวทางให้นะครับผมกับ เซียนประโคนชัยนะครับผมมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สิบเจ็ดนะครับผมสิบเจ็ด กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเดี๋ยวมื้อนี้นะครับเนาะเซียนประโคนชัยเพิ่นจะมาวางแนวทางนะครับผมก่อนหมู่เลยนะครับเนาะเพิ่นจะมาวางก่อนแต่ว่า นะครับเซียนประโคนชัยเกินมาว่า อยากจะมาวางที่หลังหมู่นะครับแอดก็เลยว่าบ่ต้องนะครับเนาะ ครับนักเลงพอนะครับจัดมาเลยนะครับผม นะครับบ่ต้องย่านนะครับบ่ต้องย่านว่าบ่เข้านะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมากับเซียนบุคคลใช้นะครับ กะเข่านะครับเนาะเข่าเฉพาะเลขวิ่งนะครับเพิ่นให้วิ่ง ห้ากับศูนย์นะครับแอดจำได้เนาะเพิ่นให้วิ่งห้าแล้วก็วิ่งศูนย์ก็ถือว่าก็ยังเข่ายังเดินดีอยู่นะครับสำหรับสูตรครับเซียนประโคนชัยนะครับผม นะครับในงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข่าจะเลขวิ่งสำหรับจับคู่ให้เพิ่นผิดแต้มเดียวนะครับผมนะครับบนก็ผิดแต้มหนึ่ง ล่างก็ผิดแต้มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สำหรับเซียนประโคนชัยนะครับเพิ่นจะมาวางตัวใดแน่นะครับเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับผมนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปนะครับจากทางช่องนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามนะครับกับเซียนประโคนชัยกันได้เลยครับผม ว่างวะเนาะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเซียนประโคนชัยครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เว้าเว้าแห้งๆกันเด้อ <laughs> เสียง
ครับเสียงบ่ดังปานใดบ่
เสียงบ่ดังปานใด
อ่าเดี๋ยวผมเช็คเสียงอีกจักหน่อยก่อน
ครับ เดี๋ยวเด้อ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังตั้งกล้องอยู่กัน เอาอัดเข้าไปเลย นี่ ครับผมสวัสดีครับผมเซียนประโคนชัยครับ
ครับสวัสดีครับแอดครับ
ครับเป็นจังไดเนาะในวันที่ผ่านมา
โอ้ยงวดที่ผ่านมากอะ
ครับ
เขาแต่เลขวิ่งอีกเนาะ
เขาแต่เลขวิ่งเนาะเขาเลขวิ่งมาสองงวดซ้อนนะเนาะ
เขาแต่เลขวิ่งอีกแล้วหลุดแต้มอีกแล้ว
หลุดแต้ม บนบนบนกระแต้มหนึ่ง
แต้มอีกแล้ว
บนกระแต้มหนึ่งล่างกระแต้มหนึ่งแม่นบ่ครับ
ครับผม <laughs> บนกับแต้มหนึ่งล่างกับแต้มหนึ่ง
<laughs> เอาจับไม้จับไม้นะครับ วันนี้จะให้วันนี้จะให้พลาดเด้อ
อ่าจะได้ก็ขอโทษ เอฟ ซี ครับผมจะได้ก็ขอโทษ เอฟ ซี หลายๆเด้อ
ครับผมครับผมก็จังได๋เขาก็เป็นแนวทางให้เพิ่น
งวดนี้ครับ ครับ ครับแค่มันก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะครับเนาะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
แอนครับเป็นแนวทางให้กับตัวเลขบ่ฮู้ว่าตัวเลขสิเข้าสิ ออกมาตัวใดเนาะเสียนเนาะ
ครับ ครับผม
เฮาก็เป็นผู้คำนวณให้เพิ่นนะครับ ครับผม
สำหรับงวดนี้ครับผมก็เฮ็ดในสูตร ที่เคยเฮ็ดมานั่นแหละก็
อืม
จะมีหกผมว่างหกคู่อยู่คือเก่า
วางวางหกคู่คือเก่าบ่ครับหกชุดคือเก่าเนาะในวันนี้เนาะ
ครับครับ หกชุดครับหกชุดคือเก่า
ครับ หกชุดคือเก่า
ครับเอา เอาเลขวิ่งก่อนครับเอาเลขเด่นก่อนครับสามตัวนะไอ้หนึ่ง
เอา มีตัวไหน
สามมีมีหนึ่งมีสามมีหกครับเลขวิ่ง
มี อันมีเลขเลขเด่นบ่ครับเลขเด่นบ่
ครับครับเลขเด่น
เลขเด่นมีหนึ่งเนาะ
มีหนึ่งมีสามมีหกครับ
มีมีหนึ่งมีสามมีหกครับผม หนึ่งสามหก
ครับผม
ครับผมแล้วแล้วเลขวิ่งตัวใด
ครับ
ให้วิ่งตัวใดครับ
ไอ้วิ่งหนึ่งกับหกครับวิ่งหนึ่งกับหก
วิ่งหนึ่งกับหก หนึ่งกับหกนะครับผมเอา วิ่งหนึ่งกับหก เดี๋ยวมาจับคู่เนาะ
ครับ
จับคู่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวผมเขียนแป๊บแป๊บหนึ่ง จับคู่เด่นบนล่างแม่นบ่ครับเซียน
ครับผม
จับคู่เด่นบนล่าง ไปบนไปล่างไงเนาะ
ครับผม
งวดนี้เอาคักๆเด้อ <laughs> เอาเอาให้เอฟ
เพราะว่ามันคักทุกงวดอยู่ละแต่ว่าก็
ว่ามันคักสูงงวดอยู่เนาะเอาให้ เอฟซีได้
แม่น
แก้แค้นถอนทุนขึ้นคักๆในงวดนี้
อ่าผมก็อยากให้เขาคักๆนี่ละเออ
ครับ ครับผมก็หลุดแต้ม
จับคู่ครับจับคู่
ครับผมมีตัวไหนนะครับผมจับคู่ครับ
จับคู่ก็มี หนึ่งหกครับ
จับคู่หนึ่งหกครับ
สองหกครับ
สองหก ครับ
สามหก
สามหกครับ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งครับ
หกเจ็ด
หกเจ็ดครับ
แปดหกครับ
แปดหกครับผม สามตัวได้ครับผมจับคู่สามตัว
หกคู่เนาะ สามตัว
สามตัวบน
มันสามตัวมันมีชุดใหญ่ผมเด้มีชุดน้อยชุดใหญ่
เอา สามตัวบน
ชุดแปด อ่า มันมีชุดใหญ่ชุดน้อยสามตัวก็ได้
เอาครับ
ตัวก็ผมถอดมาให้แค่สองชุดนะครับ
ครับผมมีมีมีตัวไหนนะครับสามตัวครับ
สามตัวมีศูนย์สามหกครับ
ศูนย์สามหก
เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดสี่หนึ่งครับ
เจ็ดสี่หนึ่ง ครับ
ครับผมมีเท่านั้นครับ
เนี่ยคือหน่อยแท้ <laughs> เออ
<laughs> เดี๋ยวอีกบ่สัตว์
เอา เอาชุดร้องสิ อันนี้ชุดเด่นสาม
อ่าฮะเอาอีกจักชุดบ่
ครับเอาเอาอีกชุดแน่หน่อยพ่น สามตัวนี่
แต่มันแต่มันมีชุดใหญ่อยู่เด้มันมีอยู่แปดเก้าเก้าชุดพุ่นเนี่ยชุดใหญ่ผมอ่ะ
โอ้หลายโทษอันนั้นหลายโพดเอาคัดเอาตัวเน้นมาพอ
เออมันหลายโพด
ครับ
เออมันหลายโพดเนี่ยว่าผมบ่อยากเอาให้หลายเอา
เอาเน้นๆนี่ละ
เอาสาม สามห้าหกอีกชุดหนึ่งครับ
สามห้าหก
ครับผม
สามห้าหก มีอยู่สามชุดที่นี่บ่ครับ
ครับเอาแค่ ครับเอาแค่สามชุดนั่นแหละ
สามชุดมีอยู่สามชุดเนาะ นะครับสำหรับเซียนประเซียนประคนใช้นี่
ครับผม
เด่นนะครับเลขวางมานี่ มีหนึ่ง มีสามมีหกมันมาครับ
ครับผม
หนึ่งสามหกแล้วก็ให้วิ่ง หนึ่งกับหก ไปบน
ครับผม
ไปบนล่างแล้วบอกครับผมวิ่งนะครับ
ไปบนล่างเลยครับที่บนล่างไว้ละดีที่สุด
ครับ ครับผม สำหรับเลขวางมาเนี่ยก็เอาไปจับคู่ใดกันเนาะเซียนเนาะหนึ่งสามหกนี่เนาะ
ได้ครับได้จับคู่ได้
ครับ
สามตัวได้เลยสบายครับ
ครับ วิ่งนี่ให้เน้นเน้นไปตัวใดครับให้น้ำหนักไปตัวใดครับสำหรับเลขวิ่ง
วิ่ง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 ให้น้ำหนักไว้ทั้งหกครับ
วิ่งน้ำหนักไปทั้งหกครับผมขออนุญาตวงกลมเด้อ
ครับ
ครับผมแล้วแล้วสำหรับจับคู่แล้วครับผม
หกครับ จับคู่กับมี จับคู่มันก็มีหนึ่งหกสองหกสามหก
น้ำหนักบ่ครับ
แม่นบ่
แมนครับผม
ขอไอ้ที่เน้นบ่ที่
ครับ
ที่ที่ให้เน้นบ่
แมนให้เน้นครับเน้นให้แน่ครับพอ พอได้ เอฟ ซี เพิ่นได้ตัดสินใจลงทุนได้ ง่ายๆนะครับ
เลขเลขวิ่งเลขวิ่งให้วิ่งสองตัวแล้วผมลืมบอกตัวหนึ่งมันจะมีหนึ่งน้ำตัวหนึ่งหนึ่งกับหกให้วิ่งหนึ่งกับหก
หนึ่งกับหก ครับวิ่งหนึ่งกับหกครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ
หนึ่งกับหกแล้วแล้ว
เอาตัวเน้นเด้อ
เน้นเน้นครับเน้นจับคู่
เน้นสามหกครับ
เน้นสามหก
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งครับ
แปดหกครับ
แปดหกครับ
เน้นสามคู่ครับ
เน้นสามคู่ว่าผมไปผมเอาไปวงกลมหนึ่งหก <laughs> เอาไปรถสี่ตัวรถ <laughs> เอาแล้วสามตัวบนนะครับผมเน้นน้ำหนักตัวไหนครับ
สามตัวบนเน้นน้ำหนักคือ
ครับ
ศูนย์สามหกครับ
ศูนย์สามหกโอ้งวดนี้ให้น้ำหนักไปศูนย์อีกเนาะ ศูนย์อาจจะมาอีกว่าวันนี้
ครับผม
ครับเน้นไปตัวเดียวป่ะครับ
เน้นเน้น ทั้งสองคู่นั่นก็ได้ครับเน้นทั้งสองรถ
เน้นทั้งสองเลยเนาะ
เอา
มีศูนย์สามหก
ครับไอ
เจ็ดสี่หนึ่งกับสามห้าหก
แม่แม่ แม่นครับ ว่าไอ้หนึ่ง ไอ้เลขวิ่งมันหนึ่ง
หนึ่งสามหกครับ
ยังก็หนึ่งสามหกอ่าแม่นครับ
ครับหนึ่งสามหก ครับเลขเด่นมาปะ
อ่าอันนั้นก็จับเหรียญเลยก็ได้ไปที่จับเหรียญครับ
ครับเลขเด่นที่เซียนวางมานั่นคือหนึ่งสามหก ให้วิ่ง หนึ่งกับหกนะครับ
ครับผม
ครับผมสำหรับในวันนี้เซียนประคนใช้ นะครับมั่นใจขนาดใดครับ
ผมก็ มั่นใจอยู่เพราะว่ามันหลุดเต็มมาสอง งวดแล้วนี่ผมก็คิดว่ามันต้องเข้าตรงละงวดนี้
เพราะว่าหลุดมาสองงวดแล้วบ่ครับงวดนี้ว่าคิดว่าจะเข้าตรง
ครับ
เข้าตรงๆเลยเนาะ
ครับครับหลุดสองหลุดแต้มเดียวแต้มเดียวตลอดงวดว่าหันผมก็ เน้นให้ เก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งกับ
แมนครับออกเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
ครับเน้นห้าสองออก
ไอ้ตัวนั้นก็
เน้นห้าสองออก
อ่า
สามห้า <laughs> ครับผิดผิดอันละแต้มครับผม
ครับผม
ผิดอันละแต้ม
ครับครับจังไรก็ ขอโทษขออภัยเด้ออย่าพี่ทุกคนเด้อ
ครับผมคนใดคนเอาไปวิ่งกับเพื่อนก็คงก็โชคดีจะดอกนะครับ
ครับครับผม
งวดนี้ก็วิ่งนะครับหนึ่งกับหกเนาะเซียนเนาะ
ครับ ครับผม
อ่าครับผมสุดท้ายนี่ฝากไปถึง เอฟ ซี ครับผมเซียนมาคนใช้ครับ
ครับ งวดประจำวันที่หนึ่งตุลา
ครับ
ก็ขอให้ เอฟ ซี ได้ทุกคนทุกคนเด้อครับเด้อ
ครับ
แล้วก็ขอให้จงมีความสุข ความเจริญทุกคนแล้วก็ทั้งแจกพร้อมนั่นละ
ครับ ครับผมครับ
ครับขอให้มีความสุขครับขอให้มีโชคลาภกันทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับผมเซียนครับสวัสดีครับ
ครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง